ห้าร้อยสิบสองเอาห้าร้อย
เบื้องราคา
นี่ละแรก
บอกเลย
สองสี่หกเป็นเหตุ
น้ำทุเรียนม้วนก็หาร้อยมันก็หาร้อยสิ้นเดือนสองมือกะพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
มือละห้าร้อย
เวลา
ไปเห็นที่ใช้กับจอซื้อก็มักกินได้บ่ได้ก็ใส่หลังรถไว้มืออื่นมันมีแต่สุก
เอาออกจากกระดาษจากถุงไว้ด้วย
ก็จะปล่อยมันกิ้งอยู่หลังรถ
มัน
ของปูพันมาได้ตัวใดครับพี่เบ้า
ฮะ
ของปูพันมาได้ตัวใดครับ
ล่างหกสอง
ฮะ
ล่างหกสอง
พี่น้องจดตามเด้อครับ ล่างหกสอง
บนอะไรนะ ห้าเก้าห้าสามเก้า
บนห้าสามเก้า
เก้า ตะลุงเนี่ยเก้าตะลุง
ตะลุงหกสอง
หกสอง
บนห้าสามเก้านี่วดก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ได้เบิ่งกัน
เอา
มันหันเข่าสามตัวมันสองสอง
สองตัว
ตัดออกมามันทั้งบนทั้งล่างมันหกหนึ่งแล้วก็ หกสี่ แต่ว่ามันหาซื้อเจ๊ดำกับหัวผู้เดียว บอกไอ้เบ้ากับหัวให้ก็เจ้าแน่สั่นมันจะหลายตัวตัวก็เลยว่ากลับ อันนี้สองสองร้อยเจ็ดเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
นี่วดก่อน
อ้าวนี่ไง ก่อนถึงว่าก่อนเนาะ เมื่อเขาเบิ่งกันอยู่นั่นน่ะ
นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อ
อยู่พี่พอเห็นครับพี่น้องหมายตั้งพี่เฮา
เจ๊ดำถูกตัวนี้เจ๊ดำกับหัว
ในบ้านเขาทำตัวนี้
แต่ผมถูกตัวนี้
นั่น
ทั้งหัวทั้งหัว
แม่
แต่พี่บ่าวเอาไม้เบิ้งน้ำนะครับ
ได้บนล่าง
จังหวัดก่อนนี่ตัวนี้นะครับ
อันนี้อันนี้มาแล้วล่ะ สั่งหรอ
โอเคครับ
วันนี้ล่ะพี่บ่าว
คนนี้มาแล้วมีกระดาษไหมมันจะเขียนให้
วันนี้มาแล้ว เดี๋ยวรอกระดาษแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวช่างให้ใจเย็น
สองสี่เก้าสองสี่เก้า มันเหลือไม่ถูกนะคะ มันเหลือไม่ถูก สุกพรุ่งนี้มันอื่น เจ็ดสิบบาทได้ได้ เอาโลละเจ็ดสิบบาท แต่ว่าอีกสองวันสองวันไปได้ แต่ว่าถ้าพวกมันใจมันขึ้นจอเบื้องก้อนจอตามเดือนดูก็ได้
ก่อนจะพานะนะ
ก่อนจะพาจอ
ก่อนจะพาจอ
มันยัง ยังไม่ถูก เอาเจ็ดสิบบาทเท่ากันหมด
พี่น้องใจเย็นๆนะครับ รอ รอแป๊บนึง
เพชรอารมณ์
ปู่สายป่าเนาะครับเนาะ วัดสายป่าเอาแค่
เหลือแค่นี้เหรอคะ
ข้างบนมันมันเอาแล้ว
เลขก็อีแม่
อีแม่
เพิ่นให้เลขมาให้
ไม่ได้เลข ก็ให้บุษเรียนป่ะ
วันว่าหันเพิ่นถูกบนล่าง
แต่บุษเรียนปี้ผมนี่ นี่
ได้ตัวใดพี่เบ้า
ห้าเก้าสาม
นั่น
แจก เอฟ ซี แจกพี่น้องลูกค้าพร้อม
เขาสามตัดเลี่ยง
สองตัวเดี๋ยวพี่เบ้าตัวได้ครับสองตัว
หกสองล่าง
หกสองล่าง
ตัวนี้ยังไม่เขียนเลย
สามหกเก้า ไหม
ห้าเก้าสาม กับหกสอง
สี่ร้อยแปดสิบเก้า
อันนี้เขาฝากมา อันนี้แม่ของมัน
ตัวใดก่อนห้าเก้า
เนี่ย
นี่นะสี่แปดเก้า เครื่องเลขที่ไม่ได้
หกสอง
เอาลงเลยนะจ๊ะ
สี่แปดเก้า อัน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 นี้นะมีได้หนิไม่ค่ะว่าขายไม่ค่ะเดี๋ยวไว้ ไม่ค่ะเดี๋ยวไว้แต่
พี่บ้าวเพิ่นเน้นตัวใดครับ
สามเก้า
สามเก้าเก้าสาม
ล่างหกสองล่างนะล่างหกสองนี่ของเขาสี่ลูกสี่แปดเก้า
ล่าง
หกสองนะเป็นล่างนะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวไปมันก็ไปได้ทั้งบนและล่าง
ไปบนและล่างนะครับพี่น้อง
สี่แปดเก้าสองลูก
เสียวบอก
ใช่จ้ะ
พี่น้อง
บวก หนึ่งเก้าหก หกแปดห้า
ไอ้ไอ้ไอ้แยกชุดนะจ๊ะอันนี้เท่าไหร่ก็เขาเขียนใส่ค่าเขาฝากมาจ้ะ จะเป็นอะไรเงิน
ไปได้บนและล่างนะครับ
เขียนเขียนไว้ก็ได้ เขียน
ห้าเก้าสามหกสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ใช่ไหมตัวแยก
ใช่ใช่ตัวแยก
แต่เจาะดูก่อนว่ามันมันยัง
อันนี้คือพรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้
ที่เรื่องรุ่นสิหมด หมดแล้ว
เราเนี่ย
นั่นขึ้นมาหมดเลย
เก่งมันเอาไว้รอเฮาซื้อ ให้เฮาอยากได้
มาแคปหน้าจอนะครับ
ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ร่วมเบิร์ดนะ
เป็นหกร้อยแปดสิบห้าใช่ไหม
ตรงนี้หกแปดห้า
รวมหมดเลยเหรอหกห้า
รวมหมด
รวมอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่
พี่บ่าวเราก็ค้าขายทุเรียนนะครับพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปจะเบิ้ลแล้ว
อันนี้คือกล่องเยอะแท้
มาตามหากัน
บ้านใดๆเลขจ้า
นั่นนั่นนั่นถามพี่เบ้า
ครับพี่บ่าวนะครับ
คนดังก็ยังไม่ว่าง
ห้าเก้าสามหกสองครับ
จำได้บ่ล่ะ
ตอนเท่าไหร่ห้าเก้าสามกับหกสองจ้า
ตอนสามร้อยสิบห้า
ถ่ายรูปเอาก็ได้
นี่ห้าบาทป่ะคะลูกค้า
ถ้ารู้ได้มีห้าบาทไหม
กันว่างานเพิ่นเข้าบนล่างคุณเด้อนั่น
เฉพาะ เอฟ ซี คนหลายเนาะ
<laughs>
เนี่ยไปไทยเอาอีกเลข
อ่าถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลย
คือทุเรียนแล้วเขาต้องได้เลขนั่น
เพื่อได้กินทุเรียนที่
ห้า
ของใคร
ลูกค้า
ห้า
ไหม
บอกว่าซื้อทุเรียนต้องได้เลขนะบัด
ห้าเฮา ห้า
ของใครบอ
สันพี่น้อง
เฮาซื้อ ของไผบ่คะมีไผเอาอีกบ่
อันนี้เลขพี่บ่าวเด้อ
เออ
อันนี้หมุนเอา
พี่พี่บ่าวเมียงใต้
นำมาฝาก
กลับออเดอร์ไม่กลับตับแตก
ตัวไปกลับด้วยจ้า
ไปกลับ จ้า
ไปคือหลังเป็นอีกแล้วไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาซื้ออีกค่ะ
ไปมันมาตกโต๊ะ
ไปหาซื้อเลขกันของเรา
มันก็ถูกเด้
หมดแล้ว
อืม
อันอันนี้ของใคร
บอกเลย
ของหนูจะบาท มันพอสูงมันอีกสองวันกินได้แต่เจ็ดสิบบาทแม่คิดเอารถได้หกสิบบาท มีอื่นมีฮื้อ เออพรุ่งนี้กินได้ แต่เจาะดูก่อนนะ
สี่สามศูนย์
ตัว มันสวนเน่าแล้วเอา
สี่สามหกสี่สามศูนย์
คนเอาแล้วคนนางเป่าอยู่ได้แล้วทำแอบมึงสิตั้งกูย้ำได้
เราย่านเอาอยู่เข่งเนี่ยเรามายืนเป่า
ยืนเป่าย่านร้อยขายไว้มัน
แล้วยานลอยขาย
ย่านร้อยขายมันบ้า
เอา
นั่นเด้ข้างในเด้เจ๊
โอเคแล้วเนาะครับพี่น้องครับ
อันนี้ของเขา
เจ้าของเมื่อไหร่แม่
ก็เดี๋ยวฟังขั้นหาก็ดูว่าพ่อบ่ดิ
เอาขอบคุณพี่บ่าวหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณแนวทาง พี่บ่าวกับค้าขายทุเรียนนะครับ
เอาบานนี้เฮา
ห้าเก้าสามนะครับ ห้าเก้าสามกับหกสองนะครับ พี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ก็ ห้าเก้าสองกับหก ห้าเก้าสามกับหกสองนะครับเอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ